สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาพ้อกันอีกแล้วกับ Madam Sri ครัวกาก มื้อนี้อยู่ไสวะติ มื้อนี้อยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่บ้านนะคะ ก็มื้อนี้เช้าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ก็มาบ้านหลายมื้อแล้วนะคะ แต่ว่าก็จักหน่อยก็สิได้ลงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็ตอนนี้ก็คือเก็บบริเวณรอบบ้าน เมี้ยนฟืนเมี้ยนหยังไว้ให้แม่นะคะ ก็จักหน่อยก็สิได้กลับลงไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ คือเก่านะคะ แต่ว่าก็อยู่บ่โดนค่ะ เดี๋ยวสิได้กลับขึ้นมาอยู่นำแม่เนาะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศบ้านนอก <laughs> บ้านนอกคอกนานะคะ ฟันฟืน อ่อยบักพร้าว กินน้ำบักพร้าวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มีความสุข มากรุงเทพฯแล้วก็มาบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็บ่อยากกลับนะคะ เลี้ยงเลยเนาะ เฮาจำเป็นละ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ อุ้ย <laughs> กระเด็น ฟันฟืน ฟันฟืนไว้ถ้าอ่อยไฟ ไม้ก็ผุๆ พังๆ ไม้ตากฝนตากแดด ไม้มันก็เป็นไม้พวกแบบ ไม้อัน อิหยังเกาะ ไม้ต้นยางแห้งนั่นนะ ไม้ยางพาราแห้ง ไว้ถ้าอ่อยไฟ อ่อยไฟดีๆ เด้ นี่ค่ะ ไว้ถ้าอ่อยไฟ เห็นบ่ มา เฮามากินบัดนี้ ทุกคน เฮาสิมาปอกน้ำมะพร้าวกินน้ำมัน ต้นมะพร้าวก็อยู่ข้างๆ นี่แหละ อยู่ข้างๆ เฮือนนี่แหละ แต่เพิ่นเอาลงมาหลาย เฮาก็สิมาฟัน กินน้ำมะพร้าว มันเป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่ แต่ว่าเนื้อมันบ่ค่อยหลาย เนื้อมันบ่ค่อยมีเด้ เนื้อมันไม่ค่อยมีนะทุกคน แต่ว่าเราจะกินน้ำมันนะ ก็จะอีกลูกหนึ่ง ฟันกินน้ำมัน มันเป็นบักพร้าวอ่อน เพิ่นเอาลงมาเกินเนาะ ทะลายที่อันน้องสาวเอาไปนำ เอากลับกรุงเทพฯ นำแล้วนั่น มันสิแก่แล้วก็มีเนื้อมันสิแซ่บ มันเป็นมะพร้าวน้ำหอม แต่ว่าน้ำมันไม่หอมว่ะ แต่ว่ามันพอใช้ได้ เฮาก็ใส่กินน้ำมัน เนื้อมันบ่ทันมีก็กินน้ำมัน เสียดายดีกว่าถิ่ม ไหนๆ เพิ่นก็ตัดลงมาแล้วก็อาศัยดื่มน้ำมัน นี่ได้แล้ว ก็เหมือนเดิม แก้ว นิดเดียวนะ น้ำนี้นิดเดียว แซ่บอยู่ น้ำมะพร้าวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เนื้อบ่มีนะ จกลงไปบ่มีเนื้อเลย <laughs> มีทั้งสิ้น ตอนนี้เหลืออยู่สองหน่วย ก็สิผ่ากินอยู่เบิดมื้อเด้เนี่ย ผ่ากินน้ำมะพร้าวอยู่เบิดมื้อ เอาแล้วก็ผ่าอีกก่อน ผ่าให้หมดเลย เสียดาย เพิ่นได้เอาลงมาแล้ว นี่ เห็นบ่ ทิ้งไปให้มันแห้ง เหลือบักพร้าวสองลูก เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นบักพร้าวเด้อ มาเบิ่งต้นบักพร้าวบัดนี้ ทุกคน นี่เห็นไหม นี่พร้าวต้นนี้ค่ะ พร้าวต้นนี้ มันเป็นบักพร้าวน้ำหอม แต่ว่ามันบ่ค่อยหอมปานใด เนื้อมะพร้าวไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเฮาก็กินน้ำมันเนาะ ข้อยปลูกอันดอกโป้ยเซียนไว้เด้ มันสิมีกระถางสีขาวแล้วก็สีแดง สีขาวสิมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกระถาง นอกนั้นก็สิเป็นสีแดงเบิด สีแดง อันนี้คือปลูกแต่หลายปีเด้ อันนี้เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเด้อ ปกติแล้วโป้ยเซียนดอกน้อยๆ สีขาวเนี่ยมันสิดอกน้อยเด้ ปกติแล้วมันสิดอกน้อย น้อยๆ แบบน้อยขอหลออีหลีเด้ สมัยก่อน ตั้งแต่สมัยข้อยปลูกใหม่ๆ อะค่ะ มันก็สิแบบดอกน้อยๆ น้อยแบบเล็กๆ จริงๆ บัดนี้พอเอาดอกโป้ยเซียนสีแดง มันสิเป็นดอกใหญ่แม่นบ่ เอามาผสมกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกใหญ่ เอามาไว้ใกล้กัน มันผสมเกสรกัน นี่ค่ะ สีแดง สีแดงมันสิเป็นดอกใหญ่ เห็นบ่ ให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้โป้ยเซียนสีแดง มันสิเป็นดอกใหญ่ บัดนี้พอเวลาเฮาเอามาไว้ใกล้ๆ กัน คือมันผสมกันไปผสมกันมา มันสิเฮ็ดให้ดอกน้อยอะ ดอกที่เป็นสีขาวอะ มันสิใหญ่ขึ้นไปนำ แล้วสีขาวมันสิบ่เป็นขาวจั๊วะเด้พี่น้อง มันสิเป็นขาวแบบ ห่าลางเทื่อก็มีขาวแซมสีแดง แล้วก็มีบางดอกก็เป็นอยู่ในต้นกระถางเดียวกันก็สิเป็นมีทั้งสีขาว มีทั้งสีแดงจั่งซี้แหม แล้วก็มีสีเขียวนำ เออ ก็แปลกดีคือกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งกระถางสีแดงที่มันเป็นดอกใหญ่ อันนี้คือใหญ่แบบสุดๆ เลย อันนี้เฮ็ดไว้แต่หลายปีแล้วเด้ มาบ้านยามใดก็มาเพียร พากเพียรพยายามเฮ็ดแบบ คือแบบดอก สีมันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ สีมันบ่ค่อยชัดแบบแดง แดงชัด ชัดเจนปานใด มันก็สิแบบ สีจั่งใดบุนี่เศร้าๆ แต่ว่าคือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ แต่ว่าเวลาเฮาแบบ ข้อยอาศัย อันนี้บ่มีความรู้เรื่องโป้ยเซียนเลยเด้ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์ล้วนๆ เลย ก็คือแบบปลูกกระถางดอกสีขาวมันดอกน้อย แล้วก็เอาดอกสีแดงอะมาไว้ปนๆ กัน มันก็เลยกลายเป็นเฮ็ดให้ดอกโป้ยเซียนสีขาวน่ะเป็นดอกใหญ่ไปนำนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่พากเพียรพยายาม เบิ่งเด้อด้านหลัง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอีกหน่อยนึง เห็นบ่ ก็นี่ค่ะ ด้านหลัง นู่นไป เอ้ย มอไซค์เขาเจ้า ก็สิเป็นกระถางดอกสีขาวทั้งหมดเลย นี่คือผลของการแบบพากเพียรพยายามทำให้มันแบบปรับปรุงดอกให้มันดอกใหญ่นะ <laughs> ได้ผลอีหลี ได้ผลอีหลี งาม ปีนี้รู้สึกว่าโป้ยเซียนสุดยอดเลย สมกับพากเพียรพยายาม อันนี้คิดสูตรเองเด้ คิดสูตรคือ ใส่กระถางดอกน้อย อันนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้กล้องหน้า ข้อยถ่ายแบบกล้องหน้าเลย กระถาง เนี่ยค่ะ ดอกน้อยมันก็จะมีการผสมเกสรกับสีแดงนะ นี่ อันนี้ก็จะ เอา <laughs> ยายจงรักถาม ยากินยามใดบ่เห็นหุงว่าซั่น เดี๋ยวแป๊บนึงแม่กำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่ก็สิสมกับแบบว่าพากเพียรพยายาม ปรับปรุงดอกให้มันแบบว่า จากดอกน้อยๆ แห้งๆ น้อยๆ แห้งๆ อีหลี กลายเป็นโป้ยเซียนสีขาวดอกใหญ่ขึ้นมาได้ แสดงว่าข้อยประสบความสำเร็จ สุดยอดมากเลยนะ เป็นความพยายามที่สุดยอดสุดๆ เลย ผู้ใดสิเอาอย่างข้อยเฮ็ดก็ได้เด้อ เอามันแบบว่าผสมผสมกันมั่วๆ ไปตั๋วๆ ไปโลด